วันนี้พามา อัปเดต ต้นพลับช็อกโกแลตวิลสันนะครับ วันก่อนเนี่ยเราเคย ทำคลิปไปแล้ว2คลิป หรือ3คลิปนี่แหละไม่แน่ใจนะครับว่ามันติดลูกแล้ว แล้วก็คือวันนี้วันที่ 29 มีนา 2565 นะครับ เรามาดูกัน เมื่อเดือนก่อนเนี่ยทำคลิปไปเนี่ยยังเห็นว่ามันเป็น ยังมีดอกเพิ่มนะครับ แต่วันนี้เห็นหรือยังครับ มันติดเพิ่มแล้วนะครับเนี่ยครับ นี่เห็นไหมครับ นู่นลูก นี่คือต้นเดิมลูกเดิมนะครับ เริ่มที่จะใหญ่ละแต่ใหญ่ไม่มาก นะครับ แต่ อันนี้คือลูกใหม่ที่มันติด อันนี้คือ3แล้วนะ3แล้ว นี่ ท่านดูดิ โอ้โห นี่ครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้4นะครับ4กับ3นี่7แล้ว7แล้วอันนี้อีกลูกหนึ่งนี่5นะครับ8แล้วตอนนี้8แล้ว อันนี้นี่ อันนี้ก็ติดแน่นอนนี่ครับโอ้โห นี่ก็ติดแน่นอนนี่ครับ โอ้โห อันนี้ละครับนี่ครับ นี่ติดแน่นอนครับ โอ้ต้นแค่นี้ครับคือแบบว่า กิ่งก้าน ดูต้นเลยครับนี่ ลักษณะการเสียบยอดนะครับ แล้วก็มากิ่ง แตกกิ่งออกมาเป็น3กิ่ง ติดลูก สงสัยกระผมต้องตัดลูกทิ้งนะครับไม่อย่างนั้นมัน คือจริงๆยังไม่ได้ อยากให้มันมีลูกนะครับ เนี่ย นี่ต้นนี้ขนาดว่าต้นนี้นี่ท่านถ้านับลูกจริงๆก็2 5 10 11ลูกแล้วนะ12 13 14 15 15ลูก โหใครมีคอมเมนต์ว่า ต้องทำยังไงต่อบ้างครับ โดยส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าผมจะตัด ทิ้งนะครับไอ้ลูกเล็กๆเนี่ยครับ ตัดทิ้งให้เหลือแต่ ลูกใหญ่ลูกนี้แค่ลูกเดียว เก็บไว้ชิม แล้วก็จะได้บำรุงต้นแม่ นะครับ ส่วนต้นอื่น ก็ยังไม่มีวี่แววครับ ว่าจะออกดอก นี่ ยังไม่มีวี่แววนะครับ